ประกาศพระปริตร ถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ สำหรับการลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผล โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 ทุกหน ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี บูรณาการกับหลักธรรมพระราชทาน ธรรมนาวาวัง ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดใน พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่ง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวม ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลกระแสสัญญาณการสวด ประกาศรัตนปริตรในเวลานี้ ให้รับรู้ถึงแก่เทพจตุโลกบาลทั้งสี่ ลักคุด คนทันกุมพันนาค และเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาประเทศไทยทั้งหมด จงมารวมกันณที่แห่งนี้ บัดนี้ ข้าพเจ้าจะสวดประกาศรัตนปริตร ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประเสริฐได้บัญญัติไว้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงกระทำพระปริตรร่วมกันกับข้าพเจ้า เพื่อคุ้มครองป้องกัน รักษาพระราชา ผู้เป็นเจ้าแห่งนรชน พร้อมด้วยราชสมบัติ เทวดาทั้งหลายในแสนโกฏจักรวาล ยอมรับเอาอาชญาแห่งพระปริตร เพื่อกำจัดภัยสามประการ อันเกิดจากโรคภัย อมนุษย์เบียดเบียน และการดำรงชีพที่ฝืดเคือง พระปริตรนั้น คือ รัตนปริตร ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้น ที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดอันสิ้นกิเลส ปราศจากราคะเป็นอมตะธรรมประณีต สิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใดว่า เป็นธรรมสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่า ให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระสาวกของพระสุคตเจ้า ผู้เป็นพระอริยบุคคล8จำพวก แบ่งเป็น4คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวาย ในพระอริยบุคคลเหล่านั้น ย่อมมีผลมาก ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระอรหันต์เหล่าใดมีใจตั้งมั่นดีแล้ว ในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความอาลัย พระอรหันต์เหล่านั้น ถึงพระอรหันต์ที่ควรถึง แย่งเข้าสู่พระนิพพาน ดับกิเลสได้แล้ว เสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้ว ไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจสี่ พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่า เป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้น ข้อนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระโสดาบันเหล่าใดรู้แจ้งอริยสัจสี่ ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้ง ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันเหล่านั้น จะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้า ก็ไม่บังเกิดในชาติที่แปด ข้อนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ความเห็นผิดในกาย ความสงสัยในพระนิพพาน ความถือผิดอย่างงมงาย อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้น ย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียว อาหนึ่ง พระโสดาบันเหล่านั้น เป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่กระทำอภิฐานหกแน่ ข้อนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้น ยังทำบาปกรรมทางกาย วาจา หรือใจอยู่บ้าง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ พระพุทธเจ้าตรัสความที่พระโสดาบัน ผู้เห็นพระนิพพานแล้ว ไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นได้ ข้อนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พุ่มไม้งามในป่าที่ผลิยอดอ่อนสะพรั่ง ในช่วงเดือนแรกของฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้แสดงธรรมอันประเสริฐ เพื่อให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมาเหมือนความเจริญงอกงามแห่งปัญญา ฉันนั้น ข้อนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ กรรมเก่าของพระอรหันต์เหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมนำเกิดภพใหม่ย่อมไม่มี พระอรหันต์เหล่าใด มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอรหันต์เหล่านั้นมีพืชสิ้นแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนดวงประทีปฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจวาจานี้ ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใด สถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ในอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความเป็นสวัสดิมงคลจงมีแด่ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญ และขอให้ผู้อื่น พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญเถิด ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้ไม่มีทุกข์ และขอให้คนอื่น พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์เถิด ขอใจของข้าพเจ้า อย่าคิดเบียดเบียนใคร และขออย่าให้ใคร พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าคิดเบียดเบียนข้าพเจ้าด้วย ขอใจของข้าพเจ้า อย่าได้คิดก่อเวรกับใคร และขออย่าให้ใคร พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าได้คิดก่อเวรข้าพเจ้าด้วย ขอให้ข้าพเจ้า เป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง และขอให้ผู้อื่น พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงเป็นผู้รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เสื่อมจากยศ และทรัพย์สมบัติ อันข้าพเจ้าได้แล้ว และขอให้ผู้อื่น พร้อมกับดวงจิตดวงใจทุกดวง รวมทั้งสรรพสัตว์อื่น จงอย่าได้เสื่อมจากยศ และทรัพย์สมบัติอันตนได้แล้วด้วย ขอให้อำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เหล่านายเวรทั้งหมด ที่ก่อกวนข้าพเจ้าอยู่ในเวลานี้บัดนี้ ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิด ต่อเหล่านายเวรทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกิน และเบียดเบียนไว้ ขอเหล่านายเวรทั้งหมด จงอดโทษ จงอภัย แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด